สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดวิทย์ Eureka วิทยาศาสตร์หรรษาด้วยการทดลองนะครับ วันนี้ครับเราจะทำการทดลองที่เกี่ยวข้องกับน้ำอัดลมที่เราดื่มมันอยู่ทุกวันแบบนี้ เราจะมาดูกันครับว่าข้างในนี้มีส่วนผสมของอะไร วันนี้เราจะได้รู้กันอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นครับวันนี้พี่ต๊อบต้องมีคู่หูที่จะมาหาคำตอบ เกี่ยวข้องกับการทดลองทางน้ำอัดลมอย่างแน่นอนครับ บอกไว้ก่อนเลย พวกเขาไม่ธรรมดาครับ พวกเขาชื่นชอบในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ อย่างมากด้วย อย่าช้าไปพบพวกเขาทั้งสองคนได้เลยครับผม
สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ
สวัสดีค่ะทายค่ะ
อ้าวโอ้โห วันนี้เรามาทำการทดลองเกี่ยวเรื่องน้ำอัดลมกันใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ นี่น้องเจมส์เอานมมาทำอะไรครับเนี่ย
นี่ไม่ใช่ขวดนมธรรมดานะครับพี่ต๊อบ
เอ้าแล้วมันเป็นนมอะไรครับ
เราใช้นมเพื่อเราจะได้ดูส่วนผสมของน้ำอัดลมค่ะ
อ๋อเราสามารถที่จะเอานมมารู้ส่วนผสมของน้ำอัดลมได้ เอ๊ะแล้วมันจะใช้วิธีไหนครับแบบนี้
เทนมลงไปในน้ำอัดลมค่ะ
เทนมลงไปในน้ำอัดลมเลยเหรอ
เพื่อนๆทางบ้าน ชวนคุณพ่อคุณแม่หานมและน้ำอัดลมมาคนละขวด
ถ้าพร้อมแล้ว เทนมเลยค่ะ
โอเค โอเค เสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อครับน้องชาย
ทิ้งเอาไว้ 30 นาทีค่ะ
แล้วมาดูผลกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น สังเกตไหมครับว่าสีมันเปลี่ยนไปนะ
จากสีด
สีออกดำๆเนี่ยมันตอนนี้มันกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ งั้นรออีกแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงเวลา30 นาทีดู ไปเรื่อยๆ
น้ำอัดลมตกตะกอนจนใสเลย
ยิ่งเวลาผ่านไปน้ำอัดลมแยกชั้นได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับการแยกชั้นของน้ำอัดลมแบบนี้นะครับก็ทำให้เราสามารถเห็นส่วนประกอบของน้ำอัดลมได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนั่นก็คือน้ำโซดาใสๆและส่วนประกอบสีน้ำตาลนะครับที่จับตัวเข้ากับนมแล้วตกตะกอนอยู่ก้นขวดนี่ก็คือกรดและน้ำตาลที่ผสมกันอยู่ในน้ำอัดลมนั่นเองครับกรดเหล่านี้นะครับเข้าไปทำปฏิกิริยากับแคลเซียมในนมจนมันเกาะตัวกันเป็นก้อนอย่างที่เราเห็นนั่นเองครับ
เห็นแล้วไม่อยากดื่มน้ำอัดลมเลย
ดูสิครับมีแต่น้ำโซดาน้ำตาลแล้วก็กรดทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่แหละครับวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เราเห็นถึงความจริงนะครับที่ซ่อนอยู่ในความอร่อยได้ ยูเรกา
ถ้าพูดถึงการทดลองเกี่ยวกับน้ำอัดลมแล้วล่ะก็เราจะลืมสิ่งนี้ไม่ได้เลย
ลูกอมรสมิ้นท์
พี่ท็อปเปิดแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอเวลา รอเวลารอเวลาพร้อมนะ1 2 3ว้าว
เจ๋งมากเลยค่ะตอนที่พุ่งออกมาแบบว่า
เรารู้กันอยู่แล้วนะครับเมื่อเราใส่ลูกอมรสมิ้นท์ลงไปในน้ำอัดลมนะครับก็จะเกิดฟองฟู่ขึ้นมาว่าแต่น้องๆรู้ไหมครับว่าเป็นเพราะอะไรน้องเจมส์
ก็สงสัยเพราะว่ามิ้นท์มันซ่าแล้วก็เย็นมั้งครับ
มันเลยทำให้เกิดฟองใช่ไหม
ครับ
อ่ะน้องชาย
คิดว่าในน้ำมันมีแรงดันเมื่อเราใส่มิ้นท์ลงไปแล้วมิ้นท์มันไปทำปฏิกิริยากับน้ำน้ำมันก็เลยพุ่งขึ้นมาค่ะ
โอเคเพื่อค้นหาปริศนาคำตอบนี้นะครับพี่ต้อมเนี่ยมีลูกอมรสมิ้นท์อยู่2แบบด้วยกันคือแบบธรรมดาและก็อันที่แบบเคลือบน้ำตาลเอาไว้
ส่วนของผมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอใส่แบบรสมิ้นท์แบบธรรมดานะครับ
เพราะฉะนั้น ของเรา
เคลือบน้ำตาลค่ะ
เคลือบน้ำตาลถ้าอย่างนั้นเราลองมาทำการทดลองกันเลยดีกว่าครับ นับ1 2 3ปล่อยครับ
โอ้โห ขวดที่มีลูกอมรสมิ้นท์แบบธรรมดาพุ่งได้สูงมากกว่านะครับเนี่ย
ปริศนาการทดลองนี้ขึ้นอยู่กับสารที่เคลือบลูกอมรสมิ้นท์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับสารที่เคลือบอยู่บนลูกอมรสมิ้นท์นะครับจะทำปฏิกิริยากับกรดในน้ำอัดลมนะครับทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่อย่างต่อเนื่องปล่อยฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลออกมาฟองก๊าซจึงดันตัวพุ่งออกมาจากขวดน้ำอัดลมอย่างที่เห็นนั่นเองครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนลูกอมรสมิ้นท์ธรรมดาไปเป็นลูกอมรสมิ้นท์ที่มีน้ำตาลเคลือบผิวอยู่ก็จะทำให้ปฏิกิริยาเคมีลดลงน้ำอัดลมจึงพุ่งออกมาได้นั่นเองครับ
โอ้โห พลังกดแก๊สนี่น่ากลัวจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ยิ่งทดลองก็ทำให้เรารู้ว่าไม่ควรทานน้ำอัดลมเลยนะคะ
จริงค่ะน้องทรายและพี่ต๊อบก็อยากจะตะโกนร้องให้กับการทดลองที่น่าทึ่งแบบนี้ว่า
ยูเรกา
ยูเลกา ได้เวลาลับสมองกับคำถามประจำสัปดาห์นี้กันแล้วครับ
เราอยากรู้ว่าถ้าเราใส่ลูกอมรสมิ้นท์ลงไปในโซดาจะเหมือนกับที่ใส่ลงไปในน้ำอัดลมหรือไม่
ในการทดลองนี้ต้องทดลองเอง แต่อย่าลืมว่าต้องระมัดระวังและให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยค่ะ
ส่งคำตอบแล้วก็ตรวจคำตอบของน้องๆนะครับมาทาง Facebook Fanpage ของรายการเราได้เลยนะครับสำหรับน้องๆ3คนแรกที่ตอบถูกจะได้รับหนังสือวิทยาศาสตร์สนุกๆไปเป็นรางวัลครับเอาล่ะมาถามน้องเจมส์กับน้องทรายบ้างวันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำอัดลมเนี่ย คิดว่าได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ได้รู้ว่าน้ำอัดลมมีโทษอะไรบ้างค่ะ
แล้วน้องเจมส์ล่ะ
อ๋อส่วนผมนะครับได้รู้ว่าน้ำอัดลมมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
เยี่ยมเลยนะครับและนี่แหละครับวิทยาศาสตร์นะครับสามารถทำให้เราเห็นถึงคุณและโทษได้และที่สำคัญที่สุดยังสามารถทำให้เราได้ทำการทดลองอย่างสนุกสนานอีกด้วยจริงไหม
จริงครับ
จริงค่ะ
ดีมากเป็นเพราะว่าพวกเราชอบคิดแบบวิทยาศาสตร์
คิดอย่างสร้างสรรค์
มาสนุกคิดด้วยกัน
กับ
คิดวิทย์ยูเรกา
คิดวิทย์ยูเลกาสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
เจอกัน โหแต่น่ากลัวจริงนะ
น่ากลัวจริงๆแบบว่าที่มันเป็นตะกอนน่ากลัวกว่า